สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลองมาเปิดหมายใหม่ครับผม เพิ่นว่าหมายนี้มันเคยกิน สิกินบ่ครับ มาลุ้นซอยกันครับผม
อีหลีได้ยกขาเตะตัวใหญ่ก็บ่เห็นเลย
อยู่บ่ครับ อยู่บ่ เบิ่งนำกัน
ลักษณะนี้คือสิอยู่อยู่ดอก
ไม้แรกครับ ไม้แรกอยู่บ่
บักหมาน บักหมานทำการหมาน
อ้าว หนึ่งแต้มครับผม
ทำการหมาน เรียบร้อยแล้วครับท่าน
มา นี่ โอ้ย กะมัง กะมัง หางแดง
เอ้า
หางแดงก็มา
มันกะมัง อันนี้
หางแดงครับ
หางแดง
อันนี้ตะเพียนหางแดง
เยี่ยมเลย
เออ มันวืบมาใส่อยู่หั่น แนมเห็นอยู่
เบ็ดทางเดียว แต่สามทางมันเรียบร้อยแล้ว
กำลังได้ที่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าตำบักหุ่งครับผม กินข้าวนำกันครับจักหน่อย มา มาครับ ตำบักหุ่งแล้วล่ะครับ เดี๋ยวจ้ำข้าวให้ปู่ก่อนครับ เป็นธรรมเนียมของหมู่เฮาเจ้าข่อยเพิ่นมาหากินครับ
นะ มันหมานตัวใหญ่ๆ เนี่ย
มา มาครับผม อุ้ย ไข่พี่น้อง ปลาเก๋งไข่ครับ มา มาครับ บ่หมานครับมื้อนี้ ซ้ำมากินข้าวป่าครับ
เพื่อโต มุดขึ้นอยู่
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จบส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม